ข้างหลังอะประตูข้างหลังไปได้ไหมหกนาฬิกาเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีประตู
โดนอีกแล้ว
นั่นไง ไอ้เหี้ย
โดนอะไรวะ
มันยิงทะลุนะมึง
L S P D!
ยอมดิกูไอ้
เหี้ย มองไม่เห็นว่ะ
Hands up! Don't move! L S P D, hands up!
เอ้า
ล็อกประตูล็อก
ขาเจ็บนี่หว่าลืมไปไอ้เหี้ย
Get down and put your hands up!
กูโดนอะไรอีก
L S P D, don't move!
โห
Down! Police, hands in the air! Police, don't move! Put your hands up and get down slowly!
ยิงอัดหัวเพื่อน
Keep quiet. Ready for the ride. Entry team to TOC. Suspect in custody. Ready for transport.
This is TOC. Copy, entry team. Notifying trailers.
มันไม่ตายใช่ไหมมันแค่เจ็บใช่ปะ
TOC.
เอ้า
Contact down.
TOC to element.
ไอ้เหี้ยกูลองยิงดูเฉย
All finished?
Bravado like that. Stand down.
ไอ้เหี้ยโดนกระสุนยางเข้าหัวยังไงก็ตายไหนกูลองเทสดิถ้ายิงตัวไม่ตายมั้ง จุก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  จุกจุก จุกเฉยๆ
Police, get down!
อ๋อกระสุนยางถ้ายิงตัว ไม่เป็นไรถ้ายิงหัวตาย
แขนมันแขนมันแขน
เหี้ยโคตรซาดิส เดี๋ยวกูพีแค่นะสาม
โอเค
สองหนึ่ง
ไปแล้วในบ้านชัวร์
พอแป๊บนึง
They're here!
Listen to me!
I
Don't take L S P D, get down!
shut Go to hell!
Don't move!
Come closer!
You can stay out of this!
Getting down.
ยอมมันยอมแล้ว
โอเค
เดี๋ยว
กูมองประตูหลังให้
L S P D, don't move! Play stupid games, win stupid prizes.
กำลังจับกลุ่ม
Zipped up and good to go.
You'll be seeing us again soon!
มีตัวข้างบนอีกเหรอวะ
Police, hands in the air! Get down and put your hands up! Get down and don't move!
เรียบร้อย เหี้ยสงสัยโดนมดลูกว่ะเสียงครวญครางจัด
ไอ้ เนี่ยไอ้เหี้ยถ้ามองจากมุมเนี้ยแม่งเห็นเลยไอ้ตัวชั้นลอยอ่ะ
ถ้าเรา เอ่อ เปิดประตูพีคประตูปาแฟลชแล้วยิงมาเลยอะแผน work ไหม
มึงลองดูแล้วกัน
จะจิจะยิงมันเลยว่ะ
เอาลองดูแล้วกันนะมึงเตรียมปืนไว้เลย
พีคอย่างเดียวก็พอ
เห็นป่ะ เห็นป่ะ
ไม่เห็นว่ะไอ้เหี้ยขอแฟลชดีกว่า แฟลชไปแล้วแฟลชไประวังแฟลช เหี้ยโดนขา ลงมาวะ
ล่วง
เอ๊ะ
ปิดดิเหี้ย